สวัสดีค่ะ ที่นี่วังป่าค่ะ วันอังคารที่ 29 เมษายน 2568 ค่ะ เวลา 6 นาฬิกา เช็คกุ้งอายุ 54 วันนะคะ ดักกุ้งเก่าขึ้นค่ะ อายุเกือบ 7 เดือนค่ะ
ไปดู
เมื่อวานก็เอาน้ำเข้านะคะ น้ำข้างนอกค่อนข้างขุ่นค่ะ
ใจไม่ได้
วันนี้น้ำใสจังเลยค่ะ โดยเฉพาะตามขอบ กุ้ง 54 วันนะคะ จะไซส์ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ลมเหนือพัดนะคะ ระดับน้ำหน้าประตูวังป่านะคะ
ลอกคราบด้วยมันลอกคราบก็มีนะ
ที่ดีดเมื่อกี้ตายแล้ว กุ้งขาวหลังขาวนะคะ กุ้ง 54 วันของเรานะคะ ตายแซะ กุ้ง 6 เดือนย่าง 7 เดือนค่ะ ที่ได้วันนี้นะคะ วังป่า มีไม่เยอะนะคะ ส่วนอันนี้ตัวเล็กไซส์ 54 วันนะคะ ต้องเอาขึ้นเพราะว่าไม่แข็งแรง อันนี้กุ้งส้มกุ้งขาวนะคะ เข้ามาในโง่ 1 ตัว เป็นตัวบ่งบอกอะไรหรือเปล่านะคะ ต้องระมัดระวัง